สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ map ปาร์ตี้ฤดูร้อนนะครับหรือเทศกาลฤดูร้อนนั่นแหละ Summer Party เทศกาลฤดูร้อนสินะ ก็อยู่กับคากุระนะครับเดี๋ยวเราเอาคากุระเข้าไปเล่นกันไม่อยากจะเล่นเลยคากุระเนี่ยเล่นแล้วสงสารตัวเองชิบหายเลยโดนยำแน่ๆนะครับ ปรากฏเริ่มเกมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคากุระเนี่ยจะย่อยยับแค่ไหนนะครับกับ map Summer Party นะครับ ไม่มีคนแย่งเล่นแน่ครับสำหรับคากุระกับ map นี้นะครับ
A thought to miss you, another to hate.
No mage นะ no mage เลย <laughs> เออมึงไม่รู้อะไรซะแล้ว ไม่เป็น mage ก็ได้เอา เออเดี๋ยวไปเลือกของเอาในเกม <laughs> เออ no mage กูก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกโรเจอร์เอ้ย มันเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ยิ่ง <laughs> อันยิ่งใหญ่ ฝั่งตรงข้ามนะครับมีจูล่งมีคาริน่ามีไซคอบนะครับมีมอสคาร์ฟแล้วก็แฟนนี่นะครับฝั่งเราเนี่ยคากุระนะครับยูโดลานะครับยุนเจ้านะครับหรือจูล่งคาริน่านะครับแล้วก็โรเจอร์ครับ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เจ้าหมาน้อยเจ้าไม่เข้าใจความทุกข์ทรมานของข้าหรอก <laughs> เออเจ้ายังไม่เข้าใจความทุกข์ทรมานของข้า นี่นะป่าเก็บล่มนี่แหละ ป่าล่มรัวๆได้ไหม <laughs> โอ้น่าสงสารชิบหายเลย
Do you want to be my Request
มาแล้วนะครับได้แล้วนะครับ หมาบอกรอรอพริกครับหมาเก็บพริกครับ เดี๋ยวมึงเจอคากุระสายตีแล้วมึงจะหนาวนี่มึงดูคิด้วย วิ่งไปครับโอ้โหวิ่งไม่ได้โอ้โหลืมไปว่าล่มมันยังเก็บไม่ได้ เลเวลยังกากอยู่แล้วพริกมันก็หมดไวเหลือเกิน
Thought you were very
นี่แน่
Has been slain. Ally has been slain.
นี่ครับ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 เรียบร้อยครับ รู้จักคากุระสายยิงซะแล้วดูดูดูป้อมดูป้อมโคตรแรงอ่ะดูคากุระยิงป้อมทีร้อยแปดสิบเก้านะครับ โรเจอร์มึงดูถูกกูมากไปแล้ว
Team destroyed a turret.
แนะนำครับโจมตีครับออกเป็นคิครับ เราเป็นคากุระสายคิครับ ยิงแรงนะเนี่ยคากุระเนี่ยดูดิร้อยแปดสิบกว่านะครับ มาแล้วมีคนมาแล้ว กลับเดอยู่ทำไมล่ะยุนเจ้านะครับ โอ้ยยุนเจ้ามากับตัวใหญ่ด้วยกูไปแล้วยุน
Ally has been slain.
ใครจะให้มึงฆ่าล่ะยุน ยุนเจอกับโรเจอร์นะครับโรเจอร์ไม่น่าจะไหวหรอกยุนแม่งตัวใหญ่ ไปแล้วยุนบาย บาย ไม่เอาน่ะยุนคนกันเองเนี่ยซึกตูดไปทีนึง อะไรอะไรคาริน่าอะไรอะไรคาริน่านี่แน่สตันไว้ไม่ให้ออก
You have been slain.
โอ้โหตายคู่
You have slain an enemy.
แม่งจงใจมาพีชีพนี่หว่า
An enemy has been slain.
มาครับเราได้ของที่เราต้องการแล้วครับขึ้นไปด้านบนเลยครับด้านบนเนี่ยศัตรูหมู่มารเยอะครับ เอาไม่โดนป้อมอีก
Hundreds of monsters living in my umbrella.
โอ้โหแฟนนี่แฟนนี่ เดี๋ยวมึงโดนแฟนนี่ เปิดอันติครับนี่ครับ พลิกครับหมามึงเจอพลิกกูแน่ รู้จักคากุระติดพลิกซะแล้ว นี่แน่ยิงยิง ป้อมพังอ่ะป้อมแหกอ่ะ คากุระนี่ต้องมีแตงโมด้วยนะถึงจะแบบ นี่ครับคากุระ คากุระตีเต่าครับ โอ้ยไอไซคอบไอชั่ว
You have slain an enemy. Ally has slain the turtle.
มา โอ้ยปาดคอเข้าไป เก่าเหลือเกิน อ้าวกระโดดมาทำไมวะเนี่ยจะไปเอาของ แตงโมค่ะโรเจอร์อดแดก <laughs> ความไวเป็นของปีศาจว่ะโรเจอร์ดูคิเก้าร้อยมึงมึงหมิ่นคากุระได้ไง
Has been slain.
นี่
Killing spree.
กดมั่วๆยังฆ่าได้เลยมึงไง
I thought you were very lonely.
นี่กันครับ
Our turret has been destroyed.
เก็บสับปะรดครับ
Do you want to be my Shikigami?
ไม่กลับด้วยครับเรามีระเบิดครับเราเก่าครับใครเข้ามาเราจะระเบิดตูมใส่มันครับ
An enemy has been slain.
ได้มะม่วงพอดีเลยไม่ต้องกลับแล้ว ขี้ใหญ่มาครับ ต้องออกอันนี้อันหนึ่ง
Your team destroyed a turret.
ไอยุนไอยุนไอยุนไปยุนกูไม่สู้ วายยุนกะโหลกเป็ด
An enemy has been slain.
วับกลับบ้านแล้วครับ
Double kill.
พริกของข้า
Do you want to be my Shikigami?
ข้าอยากได้พริก เงินเงินข้าไม่ค่อยอยากได้เรื่องเงินเงินทองทองนอ ไปไหนดีวะที่ดีกว่าครับไปเอาป้อมกลางดีกว่าเรามีพริกด้วยครับวาร์ปครับ เรามีพริกเราต้องตีป้อมครับ เนี่ยยิงแรงมากเลยครับกุระ เออ นักเวทออกของแบบนี้ดีกว่านะอะไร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 ยุนอะไรยุนอะไรยุนอะไรยุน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 อะไรนี่เนี่ย นี่มันคากุระนะว่ายุนชิบหายแล้ว เอาเอามั่วเลยเอา <laughs> น้ำตาจะไหล อยู่ๆก็ชีวิตไปทิ้ง ล้อเกินนะครับ double kill จูล่งนะ ตัวยอดฮิตเลยอะจูล่งอะ กล้วยเมลอนนะครับองุ่นนะครับที่เราเห็นตอนนี้ เผื่อเราจะเก็บผลไม้นะครับไอ้ผลไม้เก้าอย่างพี่ยังไม่ได้เลยโคตรเซ็งเลย แต่ตัวเด็กพี่ได้แล้วนะ โอ้มองไม่เห็นป้อม แตกแล้ว จริงๆเดินไปก็จบแล้วเนี่ย <laughs> เออเอาดูวับไปตรงเนี้ย <laughs> โถ โถไม่คุณ มีกล้วยนะครับแล้วก็มีเฟนนี่ครับโอ้แล้วก็มีนี่ด้วยครับไซคอบครับชูช่วยช่วยแล้วช่วยแล้ว นี่เนี่ย นี่เนี่ยโอ้เป็นไงล่ะทำเป็นเซียนมันเรียนมา มีกล้วยเลยไม่กลัวไงแล้วก็ตอนนี้มีแตงอ่ามีไอ้นี่ด้วยเรียบร้อยระเบิดดิเอ้า เฮ้ยเราไม่ได้เหรอวะ เมื่อกี้เราไม่ได้แก้วมังกรเหรอ โถสะเทือนใจ คือนึกว่าได้ตัวเองได้แก้วมังกรนะเมื่อกี้ เลยยืนบวกนะครับกะว่าระเบิด นี่ดีกว่าครับ ไอเทมพีชีพครับ เมื่อกี้เราพลาดไปรอบหนึ่งครับ เราต้องเอาใหม่ครับ นี่ไง ยิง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 สตันเข้าไปเห็นมะม่วงเว้ยโอ้โห จะเข้าไปเก็บมะม่วงเจอมอสครับป่า ทุเรศชิบหายเลย วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ เห็นเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ นี่เนี่ย น้องงุ่นน้องงุ่น ทำไมองุ่นมันบั๊กวะมันขึ้นสองรอบเลย ไม่เป็นไรครับ เราล่องหนและแอบย่องไปครับ เราตามไปพิทักษ์โลกก่อน <laughs> เออ ตามไปพิทักษ์พิทักษ์โลกก็ได้ด้วย ดันยาวๆแล้วครับ มียุนด้วยครับ ยูโดลาครับ เราต้องตีบ้านแล้วครับ ต้องโชว์ความเก่าและความห้าวครับ โหมียุนเจ้ามาด้านหลังว่ะ ไอ้ยุนเราแม่งเปิดแล้วเว้ย นี่แน่หมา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  บัวบานโอ้โหยุนยักษ์นี่ว่ะ เชียแล้วตายห่าหมดแน่ กูไปก่อนแล้ว โชคดีจ้า <laughs> ไม่ต้องมายุ่งกับกูแฟนนี่ กูไม่รู้จักมึง ป่าลมใส่หน้าแม่งเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้ เจอยุนยักษ์เข้าไป พริกแม่งไปไหนหมดวะ มีแต่กล้วย ได้กล้วยมาแล้วนะครับ ไซคอบมาเปรี้ยวอีกแล้วอ่ะ นี่นะไซคอบ นี่นะ สู้ไม่ได้วะ มีกล้วยยังไม่รอดเลย นี่แน่ นี่แน่ ยิง <laughs> เออ อย่างน้อยได้ยิงเหรอวะ คากุระสัมผัสได้นะครับ กับพลังงานตีน <laughs> เออ ไม่ยังไงมันก็ตายอ่ะ เออ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าตายแต่ ยังว้อนอยู่อะไรอย่างงี้ ไม่ไง เฮ้ย เอาน่ะ เรามีการยิงคีอันโหดเหี้ยมอยู่ สับปะรดนะครับ สับปะรดกับคากุระนี่ทำอะไรได้วะอ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เออเออได้เว้ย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  เออมึงมามึงมากูจะสตันล่มรัวๆสตันล่มรัวสตันรัวล่ม มั่วชิบหาย เออว่ะมันว่ะ <laughs> เออมันเอ้ยข้างล่างเขาบวกกันบ้านแตกแล้ว วาร์ปกลับก็ได้ครับ เหมือนกัน ใกล้บ้านอยู่ครับแปลสับปะรดด้วยเราเห็นสับปะรดแวบๆมึงเจอสับปะรดกูแน่ ไปไหนเรา ฟันนี่ครับ บัวบานเข้าไปนี่ฟันนี่ฟันนี่มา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  เฮ้ยฆ่าได้เฉยเลยเว้ย โอ้ฟันนี่มี กล้วยนะครับ ชัดดาว สับปะรดมาอีกแล้ว มันก็ช่วยหาอะไรไม่ได้อยู่ดีเหรอวะ บิน <laughs> น่าสงสารกันนะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ <laughs> เอ่อ ยุทธวิธีล่มบวกนะครับ อะไรยุน เก็บก่อน เก็บอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันได้รู้เลยว่าเป็นอะไรตายห่าก่อนละ ผมนี่ไม่ไหวจะทน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่ไงโธ่ รู้จักเมจสายบู๊ซะแล้วไอ้พวกนี้นี่ ลองวาร์ปขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับไปดันป้อมครับ มีมอสครับปลาเราอยู่แต่ว่าเราวาร์ปไปแล้วเอาตาย <laughs> ตาย โอ้น่าสงสารกันนะ ทำไมเราต้องมาตายอะไรแบบนี้ด้วย แตงโมนะครับกับแก้วมังกรนะครับ แม่งอัดอัดคลิปอยู่ปวดเยี่ยวทำไงดีวะเนี่ย <laughs> เออน่าสงสารกันนะ อัดคลิปก็ปวดเยี่ยวด้วย นี่ครับระเบิดครับ มา ป้อมนี้ต้องเป็นของข้า อะไรอะไรไซคอบอะไรไซคอบมามา มามาไซคอบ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 ตัวใหญ่ละห้าหัวมึงอะ ไปไหน ไปไหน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 ไซคอบไปไหน ไปไหน มันไปไหนวะ ที่แม่งรู้มาก นั่นไง ไซคอบแม่งหายมันกระโดดเหรอวะ ไอ้ไซคอบมีสั่นไหว แม่งรู้มาก ก็ว่าอยู่ว่าวิ่งไล่ไล่ตีมันอยู่มันกระโดดหายไปไหน ทำไมพวกมึงเป็นคนแบบนี้กันวะ รอเกิดนะครับ โดนอะไรยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ ตั้ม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 เลย จบสักทีเถอะพ่อหนุ่ม ข้าไม่ไหวแล้วนะ เรียบร้อยครับ มันควรจะจบได้ตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> ก็โอเคครับ จบคลิปนี้นี้ละกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ